คนหวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีสวยๆยืนหลับหรือเปล่านั่นน่ะยืนหลับแล้วมั้ง น้องทรัพย์มงคลตอนนี้ก็ <laughs> นึกว่าน้องทรัพย์มงคลยืนหลับเห็นนิ่งเฉย ตอนนี้ยายก็ตัดหญ้ามาให้น้องทรัพย์มงคลค่ะ น้องทรัพย์มงคลรูปหล่อสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีหรือยัง สวัสดีหรือยังอ่ะสวัสดีสวยๆสวัสดีครับสวยๆสิลูก เสียงไปไหนครับ ให้แม่แม่ได้ยินเสียงหนูก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเสียงหวานๆอ่ะ ครับ ครับโอ้เสียงออกแล้วนะครับสวัสดีแม่แม่ครับ พบกับผมรูปหล่อเสียงหวานนะครับ ตอนนี้น้องทรัพย์คงคนของเราได้กินของหวานก็อ้วนมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องอ้วนจ้ำม่ำมากเลยนะคะ น้องได้กินของหวานหวานน้องก็เริ่มอ้วนอีกแล้วนะคะอ้วนมากแล้วค่ะ ตุบมับตุบมับเลยน้องทรัพย์มงคลของเราก็เป็นช้างเพศผู้นะคะตอนนี้น้องก็อายุสิบสี่ปีนะคะ เป็นช้างเพศผู้นะคะ เป็นช้างสีโดเขาเรียกว่าช้างสีโดไม่มีงานะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณมากมากเลยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อต่อให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะครับขอบพระคุณมากมากครับน้องทรัพย์มงคลของเราก็อยู่ตรงเขาชีจันทร์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้น้องทรัพย์มงคลของเราก็ตกงานมาเป็นปีกว่าแล้วนะครับน้องก็ไม่มีงานทำนะครับ ตอนนี้คุณยายก็ต้องเลี้ยงน้องนะครับตอนมีงาน น้องทรัพย์มงคลก็เลี้ยงยายนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจมาให้ตลอดนะครับ น้องทรัพย์มงคลและยายก็จะสู้สู้ ให้พ้นจากโรควิกฤตโควิดนี้ให้ผ่านพ้นไปนะคะ ขอให้โรคร้ายนี้พ้น จากโลกนี้ไปเร็วๆนะครับ น้องจะได้มีงานทำเลี้ยงคุณยายนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีและแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ รักษาสุขภาพของท่านนะครับ ขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ขอนอนก็นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน นอนทับแถมก็เจอลาภคนโตๆนะครับ ทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะครับ อ่า มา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  เดี๋ยวยายก็จะเอายาให้น้องอีกนะครับ เอาครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยๆครับ โอ้โห ไพเราะมากเลยนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งครับ ครับหวานหวานแม่จ้าแม่ หวานหวานครับแม่แม่สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้องก็กินหญ้านะคะ ฟังเสียงน้องกินหญ้านะครับ อร่อยมากเลยครับ กัดดังกรุบกรุบเลยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อต่อด้วยนะครับ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นพบกับน้องใหม่นะครับ วันนี้พบกับน้องแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ